คุณแม่ตั้งครรภ์รับมือแบบนี้เมื่อมีอาการแพ้ท้อง สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงอาการแพ้ท้องนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแม่บางคน การแพ้ท้องนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะสำหรับการตั้งครรภ์คุณแม่บางคนเนี่ยก็อาจจะมีการแพ้ท้อง แพ้น้อยแพ้มากก็แล้วแต่คนแล้วแต่ฮอร์โมน แต่คุณแม่ตั้งครรภ์บางคนก็ไม่แพ้ท้องเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาตินะขึ้นอยู่กับ ส่วนตัวบุคคลนะคะ เกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคล ซึ่งอาการแพ้ท้องนะคะก็มีได้หลายลักษณะด้วยกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีคลื่นไส้อาเจียนโอกอากตอนเช้าตอนเย็นเพียงแค่นั้นนะบางคนแพ้ท้องอาจจะมีอาการแค่ท้องอืดแน่นท้องนะคะโดยเฉพาะเวลาตอนเย็น หรือบางคนก็แค่ผะอืดผะอมนะคะไม่ถึงกับคลื่นไส้อาเจียนออกมา บางคนมีอาการปวดศีรษะมากนอนไม่หลับปวดหลังปวดเอวมากนะคะนี่ก็เป็นลักษณะอาการที่เกิดจากนะคะฮอร์โมนของการตั้งครรภ์หรือว่าฮอร์โมน HCG นะคะที่มีมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงแรกของการตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ แพ้ท้องนะคะจะพบได้บ่อยนะคะจะเป็นในช่วงไตรมาสแรกเมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่2นะคะคืออายุครรภ์ประมาณ 14-15 สัปดาห์ขึ้นไป อาการแพ้ท้องเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะคะเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็มีคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนนะคะที่แพ้ท้องถึงคลอดเลยก็มีซึ่งโค้ชก็เจอแล้วนะคะแพ้ท้องจนคลอดแต่คุณแม่ท่านนี้คลอดก่อนกำหนดนะคะพอแพ้ท้องจนถึงอายุครรภ์ประมาณ 30 สัปดาห์นะคะไม่ไหวค่ะต้องคลอดก่อนกำหนดเลยนะคะลูกก็เกิดมาตัวเล็กนะคะต้องได้อบนั่นเองเพราะฉะนั้นการแพ้ท้องถือเป็นเรื่องธรรมชาติ คุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไป แต่หากมีอาการแพ้ท้องที่ผิดปกติ หรือว่าแพ้ท้องรุนแรงแบบไหนที่ต้องไปพบแพทย์นะคะ สำหรับอาการแพ้ท้องนะคะที่เราจะต้องรับมือนะคะสำหรับการดูแลตัวเองเบื้องต้น สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่แพ้ท้องหนึ่งเลยนะคะก็คือให้คุณแม่ดื่มน้ำมากๆนะคะอาจจะเป็นน้ำอุ่นน้ำอุณหภูมิห้องน้ำเย็นนะคะน้ำเปล่าเรานี่แหละหรือจะเป็นน้ำขิงน้ำผลไม้นะคะหรือน้ำมะพร้าวก็ได้นะคะสามารถดื่มได้เลยนะคะทั้งน้ำมะพร้าวคนนี้กลัวจะแท้งไหมดื่มได้น้ำมะพร้าวสดนะคะไม่เกินวันละ1ลูกเพราะว่าน้ำมะพร้าวก็มีสารน้ำสารเกลือแร่ที่มีประโยชน์สำหรับคุณแม่นะคะบางคนก็ช่วยให้อาการแพ้ท้องดีขึ้นก็มี เพราะฉะนั้นสำคัญก็คือให้ดื่มน้ำมากๆนะคะน้ำอะไรก็ได้นะคะดีที่สุดก็น้ำเปล่าดื่มจิบบ่อยๆเท่าที่รับได้เป็นน้ำอุ่นก็ดีนะคะจะช่วยลดอาการบวมนะคะลดการเหนื่อยเพลียหรืออาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะการรับมือข้อที่2นะคะก็คือเลี่ยงอาหารที่ เรารับประทานแล้วมีอาการแพ้ท้องมากเช่น ทอดๆมันๆอาหารย่อยยากอาหารที่มีแก๊สนะคะทำให้แน่นอึดอัดท้องมากขึ้นหรือบางคนอาหารรสจัดๆเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่เราแพ้ท้องควรจะหลีกเลี่ยงก่อนแต่ถ้าบางคนรับประทานอาหารรสจัดเช่นเผ็ดจัดแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นหายอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะก็สามารถรับประทานได้แต่ระวังเรื่องของลำไส้เราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงที่แพ้ท้องหลีกเลี่ยงอาหารทอดๆมันๆอาหารย่อยยากหรืออาหารที่มีแก๊สไว้ก่อนจะดีกว่านะคะจะได้สุขสบายท้องนั่นเองค่ะและก็ข้อที่3นะคะสำหรับการดูแลตัวเองคือเรื่องของจิตใจความเครียดคุณแม่ตั้งครรภ์จะต้องไม่เครียดจนเกินไปนะคะในระหว่างที่เรามีการแพ้ท้องยิ่งถ้าเราเครียดมากกังวลมากนะคะอันนั้นก็ไม่ปล่อยวางอันนี้ก็เครียดนะคะจิตใจเราไม่สงบไม่ สุขนะคะไม่อยู่สุขเนี่ยก็ทำให้เราเครียดมากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องรู้จักปล่อยวางกับความเครียดนะคะนั่งสมาธิก็ได้ทำจิตใจให้สบายนะคะปล่อยวางเยอะๆนะเพราะยิ่งเครียดก็มีผลทำให้คุณแม่แพ้ท้องมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือคุณแม่ควรที่จะมีการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยนะคะไม่ใช่แพ้ท้องเพียงแต่นอนซมอยู่บนเตียงเท่านั้น เคลื่อนไหวบ้างเดินบ้างออกกำลังกายนะคะเบาๆนะเพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายนะคะจะได้ลดนะอาการแพ้ท้องได้บ้างนะคะรอเวลาประมาณ 14-15 สัปดาห์อาการแพ้ท้องจะดีขึ้นแล้วก็ข้อที่5นะคะก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอหากคุณแม่ท่านไหนนอนไม่พอทำงานหนักทำงานเยอะนะก็ส่งผลทำให้คุณแม่แพ้ท้องได้มากเช่นกันเพราะฉะนั้นควรหาเวลานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ข้อที่6นะคะก็คือ เรื่องของการรับประทานอาหารนะคะคุณแม่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ต้องเน้นในปริมาณที่มากจนเกินไปทานอะไรที่มีประโยชน์ได้ก็ทานไปก่อนในช่วงแพ้ท้องบางคนอาจจะทานแค่ไข่ต้มจิ้มเกลือเล็กน้อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำเปล่าได้บางคนก็ทานแค่นมอุ่นๆได้นะคะเอาเท่าที่ได้ก่อนไม่ต้องกังวล นะกลัวว่าลูกจะตัวเล็กไหมแพ้ท้องแล้วกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่ได้ก่อนนะคะช่วงเริ่มของการตั้งครรภ์ไตรมาสแรก ลูกของเรานะคะก็จะดึงพลังงานสะสมจากคุณแม่ไปใช้นะคะทานที่มีประโยชน์เท่าที่ได้ก่อนไม่ต้องกังวลเมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่2ที่3นะคะเดี๋ยวเราค่อยบำรุงก็ได้นะคราวนี้ลักษณะอาการแพ้ท้องแบบไหนที่รุนแรงที่คุณแม่ควรที่จะไปพบคุณหมอนะอันดับแรกเลยคือแพ้ท้องมากๆเลยนะน้ำหนักลดมากกว่า3กิโลนะคะในช่วงระยะของการแพ้ท้องในช่วง3เดือนแรกหรือไตรมาสแรกอันนี้พบคุณหมอได้เลยนะคะอันที่2คืออาเจียนรุนแรงนะคะไม่ว่าจะเอาอะไรเข้าปากน้ำเปล่าก็ไม่ได้นะเอาอะไรเข้าปากอาเจียนหรืออ้วกออกทุกครั้งนะคะอันนี้คุณแม่ก็ควรที่จะพบคุณหมอเช่นกันหมออาจจะให้ยาแก้แพ้รับประทานหรือถ้ารุนแรงอาจจะต้องได้นอนโรงพยาบาลให้สารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำให้วิตามินนะคะบำรุงทางหลอดเลือดดำนั่นเองค่ะอันที่3ก็คือ วิงเวียนหน้ามืดนะคะลุกนั่งหน้ามืดเป็นลมเป็นลมบ่อยๆหน้ามืดบ่อยๆซีดเหนื่อยเพลียอันนี้ก็ควรที่จะรีบพบคุณหมอนะคะเดี๋ยวหน้ามืดเป็นลมล้มอยู่คนเดียวหรือเกิดอุบัติเหตุจะเป็นอันตรายได้อันที่4นะคะก็คือคุณแม่ปัสสาวะน้อย มากๆนะคะกินอะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรเข้าไปในร่างกายน้ำก็ไม่ออกนะคะทำให้ปัสสาวะน้อยนะปัสสาวะมีสีเข้มนะอันนี้ก็ควรที่จะพบคุณหมอเช่นกันนะคะจะต้องทำการรักษากินยาแก้แพ้หรือการให้น้ำเกลือนะคะทางหลอดเลือดดำนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น4อาการแพ้ท้องที่รุนแรงเนี่ยคุณแม่ควรที่จะพบคุณหมอนะคะจะได้รักษาได้ทันไม่งั้นคุณแม่จะเหนื่อยเพลียซีดเป็นลมขาดสารน้ำสารอาหารในช่วงแพ้ท้องได้นั่นเองค่ะ สรุปนะคะการรับมือสำหรับคุณแม่ที่แพ้ท้องนะคะเป็นสิ่งที่เราสามารถปฏิบัติได้นะส่วนใหญ่ก็ปฏิบัตินะคะดูแลตัวเองรอระยะเวลานะคะให้เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่2หรือประมาณ 14-15 สัปดาห์ขึ้นไปอาการแพ้ท้องจะดีขึ้นนั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีอาการแพ้ท้องจะรับมืออย่างไรดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ